สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอดุลย์คนอุดร เจ โอ วัน Official ครับพี่น้องครับคลิปนี้กลับมาพอพี่พอน้องคือเก่าเหมือนเดิมเอาเรื่องเล่าวความน่ารักของลูกสาวอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งมาบอกมาคุยกันครับคลิปนี้บ่าวอดุลสิพาพี่พาน้องไปเบิงเมนูส่งเขานอนพะนะพี่น้องป๊าดสะอ่อนคักเบิงเบิงพี่น้องครับคลิปนี้ครับพ่อเอกพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official เพิ่นรายงานมาครับหลายคนก็อาจจะได้เบิ่งแล้วเนาะบ่าวดุลก็ขอเอานำมาเว้าให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับของอีหลาในช่องบ่าวดุล เจ วัน Official สู่พี่สู่น้องฟังมาเว้ามาเบิ่งกันครับพี่น้องเมนูส่งเขานอนมีอีหยังแน่พี่น้องครับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับยังอยู่กทมครับเมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้นะครับเพิ่นว่าตื่นแต่เช้าๆตีสี่ว่าซั่นออกจากหม้องพักออกจากหม้องนอนตั้งแต่บ่ทันได้ฟ้าบ่ทันได้แจ้งว่าซั่นอืมแม่ค้าปิ้งหมูปิ้งไก่บ่ทันได้ตั้งเครื่องพุ่นละว่าซั่นกลับมาอืมจนสิค่ำครับพี่น้องนี่เป็นเวลาเกือบประมาณเกือบ สองสาม ทุ่มครับเฮ็ดงานเบิดมื้อลูกสาวก็ได้บู๊ใจสู้คักเนาะพ่อแม่ก็ให้กำลังใจลูกสาวครับหลังจากที่สู่งานมาเบิดมื้อครับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งพี่หมอนอิงเอ่ยกับน้องนี่ล่ะกับพ่อเอกนี่ล่ะครับเอ่อพามาร้านอาหารว่าร้านลาบชัยภูมิบ่ครับอยู่หม่องใดล่ะพี่น้องมันเป็นแต่ไปน้ำก้นลูกสาวแท้ล่ะเบิ่งเมนูเพิ่นแต่ละเมนูพี่น้องครับป๊าดอีหลาน้อยบอกว่าเมนูส่งเขานอนจ้าพ่อพ่อแม่แม่ว่าซั่นเป็นจังไดล่ะครับเป็นแต่นอนหลับบ่ล่ะเห็นแล้วเออผู้ใดได้เบิ่งคลิปของพ่อเอกนะครับเห็นแล้วเป็นแต่นอนหลับบ่นะครับเอาอีหลากินข้าวแซ่บนอนหลับนะครับอีหลากินแซ่บพ่อแม่ก็เห็นแล้วก็ดีใจนำละลูกเอ้ยเนาะแม่นบ่พี่น้องครับเอาเอามาให้พี่ให้น้องให้พ่อแม่อีหลาน้อยได้เบิ่งในช่องบ่าวดุลคนอุดร เจ โอ วัน Official ครับคลิปนี้นำส่งอีหลาน้อยเข้านอนนะครับเมื่อวานนี้เนาะตั้งแต่เช้าๆพี่น้องก็สิเห็นบรรยากาศอีหลาน้อยไปเข้าเซเว่นครับมีเซเว่นเป็นครัวครับมีรถเป็นบ้านในการเดินทางอาชีพศิลปินพี่น้องต้องสู้เด้พี่น้องครับบ่แม่นว่าอยู่ดีๆเพิ่นสิร่ำสิรวยบ่อยู่อยู่ดีๆเพิ่นสิมีเงินมีทองขึ้นมาได้ครับศิลปินแลกด้วยความสามารถด้วยความสร้างความสุขให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับแม่นบ่ครับพี่น้องบ่าวดุลเว้าถูกบ่หลายคนหลายคนก็บอกว่าโอ้คือเก่งจังซั่นจังซี่แต่ซัวเพิ่นสิประสบความสำเร็จได้ครับพี่น้องต้องสู้ต้องทนต้องฝึกต้องซ้อมนะครับทุกอย่างแหละครับบ่แม่นแต่อาชีพศิลปินแม่นบ่ครับพี่น้องทุกอย่างทุกอาชีพนะครับก็ต้องมีความมุมานะพยายามอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับเป็นตัวอย่างหนึ่งในความเพียรพยายามสิมุ่งมีเป้าหมายไปสู่ความสำเร็จครับสุดท้ายแล้วก็ประสบความสำเร็จมาในระดับหนึ่งแต่ว่าก็ต้องไปอีกโดยมีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ไทเฮานี่แหละเนาะสนับสนุนลูกสาวครับพี่น้องนี่ละก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งครับที่บ่าวดุลเห็นในความพยายามของอีหลาในแต่ละมื้อแต่ละเว้น เมื่อวานนี้ก็เฮ็ดงานนะครับอยู่กองถ่ายนี่พ่อนนท์พ่อโจก็ไปให้กำลังใจอยู่กองถ่ายพุ่นละ เอ็ม Studio บ่ทางปทุมธานีบ่ครับที่เพิ่นไปถ่ายเนาะมองนั้นมันสิเป็นหมู่บ้านถ่ายละครได้พี่น้องมีฮอดร้านยามีฮอดซุหม่องซุบ่อนเบิ่งในคลิปพ่อนนท์ซั่นดอกว่าเฮาเห็นในหนังในละครนั่นแหละครับพี่น้องมันสิเป็นชุมชนในการถ่ายทำหนังโดยเฉพาะครับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งก็มีโอกาสได้ไปทำการแสดงหนังหนังละครนะครับหมอลำหมอสงครามหมอลำบ่พี่น้องเอาก็ค่อยติดตามเบิ่งครับแต่ว่านะครับคลิปนี้บ่าวดุลมาโฟกัสนะครับในตอนแรกอีหลาน้อยมาบอกพ่อบอกบอกพ่อพ่อแม่แม่ว่าเมนูส่งเขานอนพะนะเป็นแต่ได้นอนบ่ล่ะค่อยก็ลุกหาหาเฮ็ดแบบอีหลาแล้วเนาะแต่ว่าหน้าตามันอาจจะบ่คือกันครับแต่สะอ่อนที่สุดก็คือแกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงนะพี่น้องทางโซนภาคกลางกทมนี่เพิ่นเอาไข่มดแดงมาแต่ไส มันเป็นย่ามมันอยู่บ่ล่ะ <laughs> มาดูกันเออสะอ่อนครับเป็นแต่สดฮ้อนๆแซ่บแต่ละแม่นบ่พี่น้องเออเช้าๆเที่ยงๆจังซี่โอ้ยนะครับไปลองมึงดูพี่น้องครับเป็นจังไดเมนูเอ่อมีฮอดส้มตำมีฮอดอ่าข้อหมูย่างครับพี่น้องจิ้มน้ำพริกโอ้ยส่งบ่แม่นส่งเขานอนแหละลูกเอ้ยนะครับส่งพ่อแม่ไปหาติดตามอีหลาน้อยนี่ล่ะผู้ใดมีเอ่อปักหมุดร้านนี้ไว้นะครับปักไว้ให้ในเด้อพี่น้องเด้อเป็นตาแซ่บคักครับแค่ไปนั่งกินกะรีวิวคนทั่วโลกทั่วประเทศแล้วอีหลานะครับลูกสาวอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งขอบคุณพ่อเอกครับที่รายงานความเคลื่อนไหวของอีหลาน้อยพ่อเอกเพิ่นก็สิได้รายงานแต่ช่วงสอนตอนเช้าเนาะกับตอนแลงสิเข้านอนเพราะว่าอย่างว่าที่ช่วงภาคกลางวันเพิ่นก็จะได้พักผ่อนนะครับเพราะว่าพ่อให้อีหลาน้อยไป อยู่กับทีมงานกองถ่ายแล้วกับพ่อเอกเพิ่นก็มีเวลานะครับออกมานะครับภารกิจส่วนตัวพักผ่อนนะครับเตรียมรอรับลูกสาวกลับนะครับกะพาลูกสาวมากินของแสบแนวแสบเนี่ยล่ะลาบชัยภูมินะอืม เพิ่นว่าพ่อฮักนะครับพ่อฮักทางกทมเป็นคนแนะนำว่าซั่นเพิ่นก็ไปหลายรอบแล้วซั่นเด้พ่อเอกว่าครับพ่อเอกว่าเพิ่นไปหลายรอบแล้วว่าแซ่บนะครับอีหลาน้อยบอกว่าแซ่บแซ่บแซ่บว่าซั่นโอ้ยรีวิวนะครับเป็นการรีวิวร้านอาหารนะครับโดยที่เจ้าของร้านบ่รู้โตครับว่าตอนนี้ครับมี เอฟ ซี แฟนคลับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับอืมสิติดตามนะครับนำไปเบิ่งว่าแซ่บคือจังลูกสาวว่าบ่พี่น้องนะครับเมนูนี้นี่ถ่ายรูปไว้แคปไว้เลยพี่น้องครับบ่าวดุลว่าหลายคนครับที่ไปกินหรือว่าไปรับประทานนะครับลาบชัยภูมิบ่ร้านลาบชัยภูมิบ่ซื้อร้านเพิ่นพี่น้องเออพี่น้องผู้ใดเคยไปกินแล้วก็ลองคอมเมนต์เบิ่งครับแต่ว่าลูกสาวอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งบอกว่าแซ่บว่าซั่นอืมอีหลาน้อยว่าแซ่บเพราะว่าเนี่ยก็แซ่บเนาะพี่น้องเนาะเออ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับบ่าวอดุลในช่องบ่าวอดุลคนอุดร Channel ครับเป็นจังไดครับได้ไปกินได้ไปเบิ่งอ่าร้านนี้ กับอีหลาน้อยได้นำกลอีหลาน้อยไปบ่ครับลองไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อเออเมนูเที่ยงถ้าคิดบ่ออกว่าสิไปกินไสนี่ลองไปร้านนี้เบิ่งครับพี่น้องเพิ่นเปิดจักโมงล่ะเออบ่แม่นเพิ่นเปิดยามมื้อแลงบ่เนาะบาดเนี่ยเออสิมีเมนูให้แต่อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับเอาหลังจากที่ลูกสาวครับอืมเขานอนแล้วมื้อนี้ครับรายการโต๊ะหนูแหม่มอย่าลืมอย่าพลาดพี่น้องวันนี้มื้อนี้วันพุธครับวันพุธนะครับรายการโต๊ะหนูแหม่มหลังจากนั้นครับก็สิเดินสายเดินทางมุ่งตรงสู่โกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามไปยังบ้าวสันอีหลาน้อยกับพ่อโจมีคิวออดิชั่นพี่น้องศิลปินเก่าไปใหม่มาครับพ่อโจเพิ่นออดิชั่นศิลปินเข้ามาในวงใหม่วันที่สิบผู้ใดมีลูกมีหลานอยากจะเป็นศิลปินก็ไปออดิชั่นนำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าบ่าวดุลนะครับสิลงคลิปนี้แล้วไปหานะครับไปหากินไปหาแนวกินคือจังอีหลาน้อยก่อนเมืองอุดรมันมีหม่องใดน้อนะครับมีหน้าตาอาหารคล้ายๆกับที่อีหลาน้อยสั่งนี่ครับพี่น้องมีอยู่ดอกเนาะก็สิมีแต่หม่องแซ่บๆคือกันนั่นล่ะนะครับรสชาติอาหารอีสานนี่บ่ว่าสิไปอยู่หม่องใดครับพี่น้องเออเป็นอาหารที่เติมพลังโดยเฉพาะน้ำปลาแดกปลาร้านี่โอ้ยสุดยอดแต่ว่าต้องเฮ็ดสุกเด้อพี่น้องแม่นบ่เออเอาเอาเอาลองเบิ่งเฮามื้อเที่ยงมื้อนี้ครับคิดเมนูหยังบ่ออกก็ลองก๊อปปี้เมนูลูกสาวไปเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าหากินบ่ได้อันอันไข่มดแดงนี่ล่ะแกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงนี่อาจสิตามเมนูลูกสาวผู้ใดเฮาก็แกงใส่แนวอื่นเอาพี่น้องหน่อไม้ไทบ้านเฮานี่โอ้ยตอนนี้กำลังออกเนาะออกโป่งเนาะหามาสับหามาต้มเบิ่งหามาแกงเบิ่งพี่น้องก็สิแซ่บคือกันตัวแม่นบ่กับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับเมนูเอากินกินลูกเอื้อยกับน้องนะครับไปนำกันคู่หูคู่คู่หูคู่ห้าครับไปไหนไปด้วยครับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งกับพี่มอสอิงติดตามกันไปตลอดครับคลิปนี้บ่าวดุลศิลาลงไปก่อนได้พี่น้องบัดเนี่ยอย่าฝากฝากนะครับฝากว่ากดติดตามกด Subscribe ไว้ในเด้อนะครับศิลาลงไปหากินข้าวกินน้ำนะครับเห็นอีหลาน้อยกินแล้วก็อยากได้บาดเนี่ยป้าป้าป้าพี่น้องสวัสดีครับ